สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกวันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท หกสิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนสปอตโกเมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สามแปดจุดแปดสามห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สามเก้าจุดสามหกศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าเก้าสอง เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ